สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเรื่องของคนโสด อี พี ที่ สิบสาม นะคะ เจอกันทุกวันพฤหัสนะคะ ทุกคนก็อ่ะ คลิปนี้เป็นดวงแรนดอมสุ่มรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วก็สถานการณ์เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจริง หรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นฟังแบบมีวิจารณญาณนะคะ ก็หากมีคำแนะนำอะไรที่เป็นประโยชน์ก็อยากจะให้ทุกคนได้นำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเกิดแต่ความสุข แล้วก็ความแฮปปี้ในชีวิตของทุกคนละกันนะคะอ่ะไปกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าพลังงานสถานการณ์ในตอนนี้ของคนโสดนะคะ ที่เข้าที่เข้ามาดูคลิปเนี้ย เป็นยังไงบ้างเอ่ยพลังงานของชาวคนโสดนะคะ ในช่วงนี้ เราดูกันก่อนว่าจะตรงกันกับตัวคุณหรือเปล่ามา Queen of Pentacles นะคะ คุณที่เข้ามาดูคลิปเนี้ย คุณน่าจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง ทำงานเก่ง แล้วก็อาจจะหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะ แบบว่าบางคนอาจจะเงินเดือนเยอะก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ หรือคุณอาจจะมีตำแหน่งสูงก็เป็นไปได้เช่นกัน อ่ะพลังงานสถานการณ์ของคุณในช่วงนี้นะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่ ปากกับใจไม่ตรงกันสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นคนที่คิดอะไรอย่างหนึ่งแต่ว่าพูดหรือว่าทำอีกอย่างหนึ่งที่มันตรงกันข้ามกันออกมานั่นเองนะคะ หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะ เจอกับ คนที่รู้สึกว่าดูมีท่าทางลับๆล่อๆ หรือว่าอาจจะมีใครกำลังแอบซุบซิบนินทาคุณอยู่ในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เอาแบบเท่าที่คุณรู้นะ แล้วทีเนี้ยตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมีความหวังในชีวิตมาก แล้วเอาจริงๆก็คือ เอ่อ ความหวังเรื่องอะไรอันนี้ปิ่นไม่ทราบนะคะ อาจจะเป็นความหวังเรื่องการงานหรือว่าเรื่องความรักก็ได้ แต่ทีเนี้ยตัวคุณเองเนี่ยจาก เอ่อ ที่เห็นเป็น Queen of Swords คุณน่าจะเป็นคนที่ มีความเด็ดขาดอะ คือเหมือนถ้าคุณไม่ไปต่อแล้ว ถ้าคุณตัดแล้วก็คือตัดเลยนะคะ คิดว่าคุณน่าจะไม่เอาคืนด้วยนะคะ หมายถึงแบบถ้าหากคุณเคยมีความสัมพันธ์เก่าๆในอดีตมานะคะ แล้วตอนเนี้ย แปดถ้วยมันเป็นภาวะที่บางคนน่ะ บางคนจริงๆนะคะ ในคลิปเนี้ยคุณอาจจะเพิ่งเดินออกมาจากความสัมพันธ์ของใคร หรือว่าคุณอาจจะเดินออกมานานแล้ว หรือว่าเขาคนนั้นอาจจะเดินจากคุณไปเองนะคะ ก็ เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ลักษณะของคนที่เข้ามาดูเรื่องคนโสดใน อี พี วันนี้เนาะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่า แล้วในช่วงเร็วๆนี้หรือว่าในช่วงสัปดาห์นี้จะมีใครเข้ามาขายขนมจีบคุณคนโสดของเราบ้างไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีใครเข้ามาขายขนมจีบคุณบ้างไหมในช่วงเร็วๆนี้ ขอห้าใบค่ะ Five of Wands ค่ะ ห้าไม้เท้า สี่ถ้วย โอ้ สี่ถ้วย สี่เหรียญ ร้องไห้แล้วนะ สิบเหรียญ สี่ถ้วย สี่เหรียญ Queen of Wands จากหน้าไพ่ที่เห็นนะคะ ปิ่นมองว่า เอ่อ ถามว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจีบคุณไหม ปิ่นว่า อะ ถ้าเกิดว่ามีเข้ามาในช่วงนี้จริงๆเนี่ย ลักษณะคือแบบเหมือนตัวคุณเองในช่วงเนี้ยน่าจะยุ่ง น่าจะยุ่งมาก คุณก็เลยอยู่ในภาวะที่ว่าคุณอาจจะไม่ตัดสินใจที่จะเลือกสานสัมพันธ์หรือว่าเลือกคุยกันกับคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าอะไร คือคุณรู้สึกว่า เหมือน บางคนน่ะ คือคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่แบบทำให้คุณรู้สึกว่า มันเซ็งๆอ่ะ มันแบบ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังไว้ คุณก็เลย เออ ช่างมันเถอะ เอาเวลาแบบไปเตรียมตัวเหมือนแบบ make money ทำงานหาเงินหาความมั่นคงหาความสุขให้กับชีวิตแบบชีวิตของคุณด้วยตัวคุณเองดีกว่านะคะ แต่ถามว่าคนที่ เข้ามาเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะเป็นคนที่แบบ คือก็จะเป็นอาจจะเป็นคนที่แบบ เอ่อ พูดยังไงดี อาจจะเป็นคนที่แบบถูกใจคุณด้วยก็ได้นะคะ คนที่เข้ามา แต่ว่าตัวคุณเองค่อนข้างยุ่ง ก็เลยดูเหมือนไม่ค่อยที่จะได้ไปสานสัมพันธ์ หรือว่าไปติดต่ออะไรกับใครในช่วงนี้นะคะ อ่า ถ้า ถ้า ถ้ามีเข้ามาอะนะ ก็จะเป็นแบบลักษณะประมาณนี้นะคะ ทั้งนี้ก็คือมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณด้วยว่า คุณจะตัดสินใจที่จะพูดคุยกับเขา หรือว่าสานสัมพันธ์กับเขาหรือเปล่านะคะ อ่ะ แล้วเรามาดูซิว่า เออ ถ้าสมมติว่าคุณตัดสินใจที่จะสานสัมพันธ์ต่อกับคนที่เข้ามาจีบคุณ หรือว่าเข้ามาพูดคุยกับคุณในช่วงเนี้ย เออ ถ้าสานสัมพันธ์ต่อความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงบ้างคะ The Chariot นะคะ Eight of Pentacles
คิดว่า ต่างชาติที่กัน
Nine of Wands นะคะ
โอ้ว่าอยู่ว่าตามกัน
สามไม้เท้า คือคนที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ปิ่นมองว่าอาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนทางไกล เป็นชาวต่างชาติ หรือว่าจะเป็นชาวราศีกรกฎ คนที่เกิดในเดือน เอ่อ กรกฎาคมก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ลักษณะความสัมพันธ์เป็นยังไงปิ่นว่ามันยังอยู่ในขั้นที่ เอ่อ ยังเหมือนแบบดูๆกันอยู่ ยังคุยๆกันอยู่ ถ้าหากว่าคุณตัดสินใจที่จะสานสัมพันธ์ต่อกับเขานะคะ อาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง คือถ้าจะเจอกันเนี่ย อาจจะยังเจอกันไม่ได้ในช่วงเร็วๆนี้ หรือว่าในช่วงเริ่มต้นนะคะ ต้องรอไปอีก แล้วก็ต้องคอยแบบ ดูๆ แล้วก็ดูๆความสัมพันธ์ไปก่อนว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ถามว่า เอ่อ ถือว่าเป็นโอกาสดีๆไหมที่ได้เจอเขา ปิ่นว่าค่อนข้างมีโอกาสดีๆนะคะ เขาเป็นเหมือนโอกาสใหม่ๆในชีวิตคุณ แบบน่าจะสร้าง connection อะไรให้คุณในเรื่องการงานหรือว่าสังคมหรือการต่อยอดอะไรได้หลายๆอย่างเลยก็เป็นไปได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ประมาณนี้นะคะ สำหรับในช่วงเร็วๆนี้เนาะ ย้ำเนาะว่ามันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวคุณเองด้วยว่าคุณจะดำเนินความสัมพันธ์กับเขาต่อไปหรือเปล่าเนาะ อ่า แล้วเรามาดูคำแนะนำจาก Believe in your own magic กันค่ะ ใบนี้บอกว่า wings นะคะ you never need that wing to fly นะคะ ใบนี้มันหมายความว่า คือคำแนะนำอะ คุณอาจจะไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านี้หรอก เออ หรือคุณอาจจะเป็น ไพ่รู้อยู่แล้วแหละว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ อะไรนะ เหมือน ไม่ได้หวังว่าจะต้องพึ่งคนที่เข้ามาหาในชีวิตคุณอะไรประมาณเนี้ยอะค่ะ เออ ซึ่งไพ่ก็บอกว่า มันก็ดีแล้วที่คุณไม่ได้หวังว่า ว่าแบบใครที่จะเข้ามาจะต้องเป็นที่พึ่งให้คุณได้เสมอไปอะไรประมาณนี้อะค่ะ ก็ดีแล้วที่เราคิดอย่างงี้ แบบตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุดนะคะทุกคน ไพ่บอก แล้วก็ flower นะคะ be honest with yourself นะคะ จงซื่อสัตย์กับตัวคุณเองนะคะ คุณชอบหรือไม่ชอบเขาหรืออะไรยังไงก็ตามเนี่ย หรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย ชอบหรือไม่ชอบรู้สึกยังไงให้พูดตรงๆ ซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ชอบแต่ก็ฝืนคิดไปว่า เออ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะชอบได้อะไรประมาณเนี้ย ไม่เอานะคะทุกคน Red นะคะ ใบนี้บอกว่า forgive นะคะ อะไรที่มันผ่านมาแล้ว แล้วมันก็ เหมือนแบบยังไงดี เหมือนแบบเป็นสิ่งที่เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเกิดว่าการให้อภัย การละทิ้ง การปล่อยวาง แล้วมันจะทำให้ตัวคุณจิตใจของคุณเนี่ยรู้สึกดีขึ้นได้ เอ่อ คุณก็ทำไปเถอะนะคะ รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ในอดีตเก่าๆด้วยที่ว่า เออ มันจบไม่สวย คุณก็อาจจะเลือกที่จะให้อภัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์นั้น แล้วให้ตัวคุณเองเนี่ยได้มีโอกาสเดินหน้าไปก้าว ก้าวไปข้างหน้าเพื่อไปเจอกับโอกาสใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมดีกว่าเนาะ อ่ะ แล้วก็ Spaceship นะคะ เขาบอกว่า don't be afraid to sing นะคะ อ่า หากคุณเนี่ยอยากจะได้ความสัมพันธ์ใหม่ อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แล้วเนี่ย ไพ่บอกเลยว่าอย่ากลัวที่จะร้องเพลง อ้าว ก็หมายความว่าอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่หรืออย่ากลัวที่จะเริ่มลงมือทำอะไรนั่นแหละค่ะ แน่นอนเนาะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือถ้าเรากลัวเราก็จะไม่มีทางได้มันมานะคะทุกคนเราจะต้องเริ่มจากการที่เราจะต้องมีความกล้าที่จะเริ่มต้นมันกล้าที่จะเดินไปคว้าสิ่งนั้นมาก่อนนะคะ เป็นอันดับแรกก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของคนโสด EP สิบสาม ในวันพฤหัสบดีนี้นะคะ ก็ตรงหรือไม่ตรงกับสถานการณ์ท่านใดนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเล่าพูดคุยกันได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะในซีซั่นนี้กันไปเลยนะคะ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับเรื่องของคนโสดนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ได้พบเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีๆในชีวิตนะคะ ก็วันนี้ปิ่นไปแล้วนะคะทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีโฆษณาเนี่ยก็ฝากรับชมโฆษณากันนิดๆหน่อยๆเท่าที่พอจะดูไหวเพื่อแบบเป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับปิ่นกันด้วยนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ